สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหัวรวยนะครับรายการที่จะชวนให้คุณคิดรวยเพราะถ้าคุณไม่คิดจะรวยคุณอาจจะซวยไปตลอดชีวิตนะครับวันนี้อยู่กับเรา3คนนะครับมีวินนะครับมีปุ้ยนะครับแล้วก็มีคุณสานะครับวันนี้เราจะมีผู้ดำเนินรายการพิเศษ2คนนะครับก็คือคุณปุ้ยกับคุณสาเนาะส่วนผมวันนี้ทำตัวเป็นแขกรับเชิญที่มาเปิดรายการด้วยนะครับเชิญคุณปุ้ยเลยฮะ
ค่ะในวันนี้ที่จะขออนุญาตมาเป็นผู้ดำเนินรายการนิดนึงนะคะเนื่องจากมีประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่มีข้อสงสัย จากสถานการณ์เล่าให้ฟังก่อนโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนจังหวัดอุบล แล้วก็มีพื้นที่การทำงานที่อยู่ในพื้นที่แถบอีสานใต้ไล่ลงมาเลยอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์จังหวัดดังกล่าวก็ณช่วงสถานการณ์ตอนนี้ทุกท่านก็น่าจะพอทราบนะคะกับสถานการณ์
อืม
สงคราม ไหมถึงขั้นนั้นไหม
อืม ก็ไม่รู้เขาบอกว่าอย่าเรียกว่าสงครามใช่ไหม
<laughs>
ความขัดแย้งอะเราเรียกว่าเกิด
เอาเป็นว่าเป็น เหตุ
เออ
ความขัด
ความ
ความขัดแย้ง
แย้งของสองประเทศตอน
อ่า
อ่า
เป็นความ
นี้
ใช่แล้วก็คือเอาง่ายๆว่ามันไม่ปกติอ่ะ
ฮะ
เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติไม่ที่ ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราอยู่ในแวดวงของงานประกันเราจะได้รับคำถาม
อืม
จากกลุ่มลูกค้าหรือผู้ที่สนใจมากับเราเกี่ยวกับเอ๊ะในเคสลักษณะนี้เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้เนี่ย ประกันดูแลคุ้มครองแค่ไหนยังไงซึ่งมันก็มีหลายหัวข้อหลาย topic มากก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้เป็นเวทีที่จะ ตั้งคำถามที่ได้รับมาจากหลายๆท่านให้คุณวินเป็นวิทยากรให้คำความรู้กับเราค่ะ
เป็น เป็นวิทยากรอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าวันนี้ผมว่ามากันจากหลากหลายที่นะปุ้ยคุณปุ้ยนี่น่าจะมาจากดินแดนเทพนิยายอะไรสักที่หนึ่งนะฮะเหมือนมีจรวด
ก็เป็น
missile อยู่แถวแถวหัวด้วย หรือเป็นสายลุง
วันเดอร์แลนด์
ตอนนั้น
แดนมิสไตล์
<laughs> ส่วนคุณสานี่น่าจะมาจากทรัมป์นะเป็น ไปคุยกับทรัมป์มาให้พวกเราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุยกับทามว่าจะให้มา support เรานิดนึง
<laughs> ส่วนผมนี่ออกแนวผู้ประสบภัยเลยนะ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวครับเราไม่ได้ชี้พิกัดนะครับรูปนี้เป็นรูปผู้ประสบภัยตอนน้ำท่วมใหญ่อุบลนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ศูนย์พักพิงนี้ของปลอมแน่นอนนะครับโอเคก็เล่าให้คุณปุ้ยกับคุณสาฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับก็เห็นมีแชร์กันใน Facebook เรื่องของ การเคลมประกันเหล่านี้เหมือนกันนะครับก็ หลายคนก็เริ่มหยิบคอนเทนต์เหล่านี้มาทำเป็นการให้ความรู้กับประชาชนแล้ว ว่าประกันอะไรที่เขาเคลมได้หรือเคลมไม่ได้แต่ผมมามองภาพอย่างนี้ครับผมมองว่าเรื่องนี้ถ้าเราเล่ากันสักประมาณ10กว่าปีก่อนนะอาจจะเป็นดราม่าเลยนะว่าโอ๊ยทำไมประกันเขา ถึงไม่ให้เคลมเรื่องราวเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า วินว่าตอนนี้คนไทยของเราเนี่ยมีความรู้ได้ด้านของประกันเยอะมากขึ้น ก็เลยคิดว่าเป็นช่วงจังหวะที่หนึ่งคือมันอยู่ในกระแสสองคือมันเหมาะสมสามคือเพื่อให้แต่ละคนรู้ว่าตัวประกันที่ตัวเองถือ นะครับ มันคุ้มครองในช่วงสงครามหรือไม่อย่างไร
อืม
และจะไปดูว่ามันคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองดูตรงไหนอย่างนี้ดีไหมฮะ
อืมดีค่ะเอาแบบให้ ชัดๆเคลียร์ๆไปเลย
อืม
อ่ะเอาง่ายๆงั้นขอ topic ประเด็นแรกเลยเอา worst case รุนแรงสุดๆเลย ถ้าเกิดเหตุถึงชีวิตคุ้มครองไหมคะ
โอ้โหอันนี้ ต้องบอกงี้เลยครับว่าเวลาที่เราจะดูว่าประกันคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองอะไรเนี่ยสิ่งที่เราต้องไปเปิดดูคือเราต้องไปเปิดดู รายละเอียด ในกรมธรรม์นะครับคราวนี้พอเราไปเปิดดูรายละเอียดในกรมธรรม์ส่วนที่เราต้องไปดูเขาเรียกว่าส่วนของข้อยกเว้นคราวนี้ในตัวประกันชีวิตเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูเล่มประกันชีวิตนะฮะ บอกเลยว่าเราจะไม่เห็นข้อยกเว้น แปลว่าอะไรครับแปลว่าประกันชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่จะคุ้มครองหมดเลยขอให้ตายตายยังไงก็ได้ เอออย่างวันนี้คุณปุ้ยคุณสาจะรถล้มเสียชีวิต <laughs> หรือจะเสียชีวิตด้วยกรณีอื่น ก็คุ้มครองหมดจะเป็นสงครามไม่สงครามเสียชีวิตคุ้มครองหมดเลย
อืม
แต่จะมีไม่คุ้มครองแค่สองเรื่อง
อืม อันได้แก่
ประกันชีวิตนะ อันแรกก็คือถ้าทำประกันไปนะครับยังไม่ครบปีฆ่าตัวตาย
อืม
นี้ไม่จ่าย อันที่สองสมมติว่าวันนี้ คุณปุ้ยทำประกันคุณสาเป็นผู้รับผลประโยชน์ แล้วคุณสาบอกอุ้ยประโยชน์ฉันเยอะลูบมือลูบปากแล้วจัดการฆ่าคุณปุ้ย
ค่ะเงินอยู่ในอากาศค่ะคุณวิน
เงินอยู่ในอากาศอยากได้ก็ทำเอานะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ประกันเขาบอกว่าไม่ได้นะถ้าคุณจะไปเอาเงินในอากาศอย่างนั้นประกันจะไม่จ่าย ผู้รับผลประโยชน์ค่า ผู้ที่ทำประกันแล้วมอบผลประโยชน์ให้ตัวเองอย่างเงี้ยก็จะไม่จ่ายประกันชีวิตก็จะไม่จ่ายแค่สองกรณีนี้เท่านั้น
อืมอืม
นะครับส่วนกรณีอื่นเขาก็จะจ่ายให้เราหมดเลย เพราะฉะนั้นเสียชีวิตก็ได้เสียชีวิตในสงครามในการปะทะอย่างเงี้ยถ้าคุณทำประกันชีวิตไว้นะครับก็ได้เหมือนกัน
อืม อืม
เพียงแต่ว่าคุณต้องแถลงให้ถูกต้องนะ ตอนเริ่มทำต้องแถลงให้ถูกต้องไม่ได้ปกปิดเงื่อนไข ไม่ได้ปกปิดสภาวะส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นก็เป็นปกติของการทำประกันอยู่แล้วแหละไม่ว่าประกันประเภทไหนเราจำเป็นต้องแถลงข้อมูลให้ถูกต้อง อยู่แล้ว
ใช่
โอเค เมื่อกี้มันเป็นเคสของการแบบว่าเสียชีวิตเลยเนาะ
ครับใช่
แล้วถ้าสมมติว่า อาจจะยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตแต่ว่าเราเกิดได้รับเอฟเฟกต์แขนขาดขาขาดทุพพลภาพอย่างนี้ล่ะค่ะคุณวิน
โอ้โอ้อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในส่วนของประกันเนี่ย มีหลายสัญญาเลยที่ให้ความคุ้มครองในเรื่องของทุพพลภาพ
อืมโอเคแล้วทุกพลภาพจากสงคราม
เออ ครับ โอเค อันนี้คำถามที่ดีมาก ผมขอพาไปดู สัญญาเพิ่มเติมนะครับ ตัวที่หนึ่งก่อน คราวนี้เวลาเราทำประกันมันจะมีสัญญาหลักกับสัญญาเพิ่มเติมเนาะ ประกันชีวิตเนี่ยเป็นสัญญาหลัก แล้วก็จะมีสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองขึ้นมา เพิ่มขึ้นมาถ้าเราจ่ายเพิ่มนะครับ ผมพาไปดูสัญญาเพิ่มเติมตัวแรกนะครับ ในกลุ่มของโรคร้าย อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่ายกตัวอย่างเฉยๆนะ ไม่บอกด้วยว่าของบริษัทอะไรนะครับ แต่ว่าแอบหยิบมาให้ดู อย่างตรงเนี้ยเขาเขียนเลยว่า กรณีเสียชีวิตนะ สัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายตัวเนี้ย เห็นไหมฮะ ข้อ 1.12.1 เนี่ย สัญญาตัวนี้จะไม่จ่าย เนื่องจากเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้เลย ฆ่าตัวตายภายใน1ปีด้วยใจสมัครใช่ไหมครับ แล้วก็ถูกผู้รับผลประโยชน์ฆ่า อันเนี้ยไม่จ่าย แต่ถ้าคุณเป็นโรคร้าย อันนี้ยังจ่ายปกติ คุณจะเป็นโรคร้ายในช่วงสงคราม หรือไม่อยู่ในช่วงสงคราม จ่ายให้หมด คราวนี้ในสัญญาโรคร้ายเนี่ยมันจะมีความคุ้มครองทุพพลภาพอยู่ คุณสาถามมาปุ๊บผมเปิดมาเลยครับ หน้านี้ 12.3 ทุพพลภาพสิ้นเชิงอันเนื่องมาจาก สาเหตุต่อไปนี้ไม่จ่ายให้ก็คือเรื่องของสงคราม ไม่ว่าจะเป็นการประกาศหรือไม่ประกาศก็ตาม การลุกลานการกระทำศัตรู การกระทำของศัตรูต่างชาติ สงครามกลางเมืองการปฏิวัติกบฏจลาจล พวกนี้ ถ้าทุพพลภาพจากเหตุนี้ก็จะไม่จ่ายเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ มันตกอยู่ในข้อยกเว้นในเรื่องของความไม่คุ้มครอง นะครับ ไม่ได้ไม่จ่ายเพราะเย่ฉันมีสงครามฉันจะไม่จ่ายนะ แต่ว่ามันเป็นข้อยกเว้นที่เขียนกันเอามาไว้ตั้งแต่ตอนที่คุณเริ่มทำประกันแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะทำประกันก็ ตัวแทนของคุณเนี่ย เวลาเขามอบกรมธรรม์คุณก็สามารถเปิดดูตรงนี้ข้างหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเมื่อกี้โรคร้ายใช่ไหมทุพพลภาพจากโรคร้ายมีอีกอันนึง อันนี้คือ กรณีที่คุณถือประกันอุบัติเหตุ นะครับ ประกันอุบัติเหตุเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับ ตรงที่ประกันอุบัติเหตุจะมีข้อยกเว้น แล้วก็จะมี บันทึกเพิ่มเติมแนบหลังข้อยกเว้นมา อ่ะ คราวนี้ในข้อยกเว้นถ้าเกิดว่า คุณทุพพลภาพ นะครับสูญเสียอวัยวะจากเหตุเห็นไหมฮะข้อ2สงครามเหมือนกันเลย มันไม่ใช่สงครามอย่างเดียวนะสงครามปฏิวัติการกบฏการจลาจลนัดหยุดงานอะไรก็ตามถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้น นะครับก็จะตกอยู่ในข้อยกเว้นในการจ่ายสินไหมของประกันเช่นเดียวกัน อ่ะแต่มันมีข้อดีอยู่นิดนึงคุณสาถ้าวันนี้คุณสา ทำประกันอุบัติเหตุแล้วประกันอุบัติเหตุนั้นมีเขียนนะครับให้บันทึกเพิ่มเติมการจลาจลสงครามกลางเมือง ตรงนี้มันเขียนอะไรผมเปิดให้ดูเลยตรงนี้มันจะเขียนว่าเป็นที่ตกลงกันว่านะครับข้อกและขอภายใต้ข้อกำหนดว่าด้วยข้อยกเว้น ของข้อกำหนดทั่วไปจะไม่นำมาใช้บังคับ ข้อกและขอกอไก่คือการถูกฆ่าขอไข่คือสงครามเพราะฉะนั้นถ้าประกันอุบัติเหตุคุณนะครับมีบันทึกเพิ่มเติมเรื่องของการจลาจลสงครามกลางเมืองตัวนี้หากเสียชีวิตจากสงครามอย่างเช่นที่แถวบ้านผมเนี่ยที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูก ถูกจรวดมิสไซล์ ของฝั่งตรงข้ามยิงขึ้นมาแล้วก็เสียชีวิตไปถ้าเขามี บันทึกเพิ่มเติมตัวเนี้ยนะครับ แล้วมีประกันอุบัติเหตุอยู่ด้วยเขาก็จะสามารถเคลมสินไหมได้เช่นเดียวกัน
โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ข้อยกเว้นในแต่ละ ฉบับถูกต้องไหมคะในแต่ละ
ถูกต้องครับ ใช่ นะฮะ แต่ละสัญญาแต่ละ ตัวอักษรนะครับก็จะเขียนแตกต่างกันไปคุณต้องไปเปิดดูสัญญาของคุณเอากันเอาเองนะครับเพราะผมไม่สามารถบอกว่าทุกสัญญาเคลมได้ทุกสัญญาเคลมไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถจะพูดอย่างนั้นได้เหมือนกัน
ตรงนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนเนาะเพราะว่าเราจ่ายประกันกันทุกปีทุกปีเนาะก็อย่าลืมไปอ่านแบบว่าสัญญาเพิ่มเติมตรงนี้กันด้วยเนาะเราจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องตัวไหนเคลมได้เคลมไม่ได้อะไรยังไงก็เป็นการแบบว่ารักษาสิทธิประโยชน์ของ ตนเองนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ถ้าใคร ไม่รู้ว่าดูตรงไหนอยากให้พวกเราช่วยดูก็เอา ช่วยดูได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้น้องขึ้นหน้าจอให้นะครับหรือว่าใครรู้จักเราเป็นการส่วนตัวปุ้ยคุณสายเงี้ยก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกัน
ทีนี้แล้วเรื่องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลล่ะคะ
โอเคขอบคุณครับคุณปุ้ยเตรียมมาเหมือนกันอันนี้คือ
อืม
ข้อยกเว้นของประกันสุขภาพ นะครับตัวประกันสุขภาพเองก็มีข้อยกเว้นนะครับก็จะอยู่อย่างเงี้ยก็คือสังเกตไหมฮะข้อ16นะครับก็จะถูกยกเว้นเอาไว้เหมือนกัน หากเกิดสงครามการจลาจลใดๆเราเอาตัวเราเข้าไปค่ารักษาเราก็อาจจะไม่ได้เขาก็เลยให้คนอพยพออกมาไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดจริงๆเคลมไม่ได้ก็ต้องเล่าสาเหตุของการเคลมไม่ได้ด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบบอกเคลมไม่ได้ตกอยู่ในข้อยกเว้นหมดต้องบอกว่าทำไมข้อยกเว้นเหล่านี้มันถึงมีผลด้วยเพราะอะไรเพราะว่าข้อยกเว้นตรงนี้ครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาเองจากบริษัทประกันเขียนนะ มันเป็นข้อยกเว้นที่เขาคุยกันตกลงกันนะครับบริษัทประกันเอ่ยคปภ.ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลในเรื่องของประกันเองนะครับเขาก็จะมีกฎหมายมีการออกเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับเป็นแบบสัญญามาตรฐานมาให้บริษัทประกันแต่ละบริษัทเนี่ย เขาเอามาออกเป็นแบบประกันของตัวเอง นะครับอย่างหน้านี้ที่วินเอามาให้อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่คปภ.เขาร่างมาให้อยู่ในประกาศของคปภ.เลยนะครับก็จะเห็นว่าก็จะมีข้อ19ตรงเนี้ย ที่เป็นแบบข้อยกเว้นเหมือนกัน เรื่องของสงครามนะคราวนี้คุณปุ้ยคุณสาสงสัยไหมทำไมเขาถึงต้องยกเว้นเรื่องของสงคราม จลาจลหรือว่าเรื่องของบางอันเนี่ยยกเว้นเรื่องของพวกอาวุธนิวเคลียร์อะไรอย่างงี้ด้วยนะถ้าโดนอาวุธนิวเคลียร์ตายขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม
ก็ตกอยู่ในข้อยกเว้นของสัญญาเพิ่มเติมนั้นเดียวกัน
อืม
นั่นน่ะสิทำไมอะคะทำไมเขาถึงต้องยกเว้นตรงนี้ด้วย
อืม
โอเคฮะก็ให้ลองนึกภาพอย่างนี้เนาะ ถ้าเกิดว่า วันเนี้ย เราอยู่ในภาวะสงครามแล้วก็ สมมติว่าคนที่อยู่ติดแนวชายแดนเนี่ยทั้งหมดสมมติว่า เอาจำนวนผู้อพยพแล้วกันสมมติว่าประมาณ100,000 คน สมมติว่า100,000 คนเนี้ยมีประกันทุกคนเลยแล้ว100,000 คนเนี้ยได้รับการบาดเจ็บต้องเข้ารับการรักษา ทุกคนเลย จะเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทประกัน
อืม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  ไม่น่า
บริษัท ไม่น่าอะไร
น่าไหวเนาะ
ไม่น่าไหวใช่ไหม
ไม่น่าไหวเนาะ
เออบริษัทหลายๆบริษัทรวมกันยังอาจจะไม่ไหวเลยนะ
อืม
ถ้าเราจำกันได้ ช่วงโควิด
ประกันโควิดเจอใจจบ
เออ เจอจ่ายจบเป็นไงฮะ
จบไปหลายบริษัทเลย
บริษัทประกันจบค่ะ
<laughs> บริษัทประกันจบถูกไหมซึ่งอันนั้นน่ะถ้าเราสังเกตกันดีๆนะบริษัทใหญ่ๆที่เป็นพวกบริษัทประกันชีวิตจะไม่ออกมาเล่นเจอจ่ายจบของโควิดเลย บริษัทที่เจ๊งไปส่วนใหญ่จะเป็นวินาศภัยสาเหตุที่เขาไม่มาเล่นเพราะว่าเขารู้ว่าโรคติดต่อเนี้ยมันสามารถระบาดออกมาได้เยอะมาก นะครับคราวนี้วิธีการทำงานของอย่างกลุ่มของพวกค่ารักษาพยาบาลการทำงานของเขาคือการเฉลี่ยภัย เฉลี่ยภัยเพื่อเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข คล้ายๆกับโครงการ30บาทไหม concept เดียวกัน concept ของประกันคือ concept นี้เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ภัยไหนที่มันกว้างมากเฉลี่ยภัยไม่ได้มันก็จะทำให้บริษัทประกันเจ๊ง หลายคนก็จะบอกว่าโอ้ยก็เจ๊งก็เจ๊งไปดิก็ฉันจ่ายเบี้ยแล้วฉันต้องได้เคลมแต่อย่าลืมนะครับถ้าบริษัทประกันเจ๊งก็เคลมไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คปภ.และบริษัทประกันร่วมกันทำออกมาเป็นสัญญาแบบมาตรฐานตัวเนี้ยคือการที่เขากำลังบอกว่า เรากำลังปกป้องนะครับธุรกิจและผลประโยชน์ ของคนไทยไปพร้อมๆกัน
อืม
พูดง่ายๆก็คือ โอเคสงครามอย่างรอบนี้สงครามไม่ได้เกิดทางประเทศถูกไหมตอนนี้ยังอยู่ที่ชายแดนอยู่แต่ว่าคนที่เจ็บป่วย ธรรมดาอยู่ในจังหวัดอื่นๆก็ยังต้องเคลมได้ถูกปะ
อืม
แต่ถ้าเราไม่มีข้อยกเว้นนี้ปุ๊บ เกิดเหตุตุ้ม คนเจ็บเยอะ เคลมเยอะทุพพลภาพเยอะบริษัทประกันเจ๊งแปลว่าคนที่ถือกรมธรรม์ ที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้เกิดสงครามก็เสียผลประโยชน์ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ธุรกิจอยู่อย่างยั่งยืนแล้วก็
อืม
ดีต่อคนไทยที่สุดสร้างความยั่งยืนในอุตสาหกรรมให้ได้ที่สุดก็จึงจำเป็นต้องมีข้อยกเว้นเหล่านี้ขึ้นมา
อืม
แต่ต้องบอกว่า ตัวคปภ.เองก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกบริษัทประกันมานั่งพูดคุยแล้วก็ ให้ถอดข้อยกเว้นตรงนี้ออกหรืออนุโลมให้เป็นกรณีกรณีไปก็มีเหมือนกัน นะครับ
อื ม ก็เหมือนที่เมื่อกี้นี้ที่มีแนบท้ายที่เป็นข้อยกเว้นที่ถูกดึงออกเมื่อกี้นี้
มันก็ ใช่แต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่สัญญาแนบท้ายแต่เป็นการที่คปภ.เรียกบริษัทประกันมานั่งคุยเอ้ยรอบนี้มันไม่ได้แบบคนเจ็บคนป่วยคนตายเยอะมากมายขนาดนั้นคุณช่วย
อืม
cover คนที่ถือกรมธรรม์เหล่านี้ให้คุณได้ไหมอย่างเงี้ย ก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
อื
แต่ว่าอันนั้นก็ให้เป็นระดับนโยบายไป
ม
<laughs> แต่อันนี้เรามาคุยกันในระดับสัญญาว่าโอเคสัญญามันจะมีข้อยกเว้นเหล่านี้กันนะครับ
<laughs> อืม
เหตุการณ์เหล่านี้บางครั้งเนี่ยก็จะมีการเยียวยาจากรัฐนะฮะถ้ารัฐประกาศเป็นภาวะสงครามหรือเป็นอะไรแล้วมีการเยียวยาให้ตรงนี้ก็จะมีการเยียวยาให้กับ ผู้บาดเจ็บผู้เสียหายอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะอย่างเคสนี้อย่างสถานการณ์นะตอนเนี้ยอาจจากที่ตามข่าวมาก็มีพระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ มีประกาศก็คือรับทั้งผู้บาดเจ็บเสียชีวิตทั้งหมดเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์
นะฮะอันนี้ก็ก็ต้องถือว่าต้องเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แล้วก็นอกจากตรงนี้ก็เท่าที่ผมทราบก็จะมีเรื่องของ การ ชดเชยให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วย นะครับก็คือให้ผู้เสียชีวิต1ล้านทุพพลภาพถ้าผมจำไม่ผิดให้700,000
ใช่
นะครับแล้วก็ลดหลั่นกันลงมาจนถึงเรื่องของค่ารักษาบาดเจ็บเล็กน้อยมีหมดเลย
อืม
นะครับ แล้วอีกอันนึงผมลืมเล่าไปอีกสาเหตุหนึ่งที่ต้องมีข้อยกเว้นพวกนี้เอาไว้ในสัญญา เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะว่า เรามาลองนึกภาพเนาะถ้าวันนี้เราทำประกันอะ ความสูญเสียใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราได้คืออะไรฮะ
เสียชีวิต
เสียชีวิตถูกไหมแล้วเราสังเกตไหมที่เราคุยกันมาเมื่อกี้เสียชีวิตยกเว้นจากประกันไหมฮะ
ไม่ยกเว้นเลย
จาก ถูกไหมในภาวะสงครามเราก็สามารถเคลมได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่วินกำลังจะบอกก็คือวันเนี้ยเขายกเว้นพวกนี้เอาไว้ในสัญญาเพิ่มเติม ในกรณีที่เป็นค่ารักษาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่ออะไรเพื่อ ในท้ายที่สุดหากสเกลมันใหญ่มากจริงๆ บริษัทประกันเขาก็จะได้มีเงินจ่ายให้กับผู้เสียชีวิต ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตก่อน ถูกไหมเพราะเสียชีวิตคือเหตุหนักสุดอะคุณเสียผู้นำครอบครัวไปแล้วอะไรเงี้ย เออเพราะฉะนั้นเราชดเชยสินไหมให้คนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกกันดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้น
อืม เข้าใจแล้วค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครมาถามก็เดี๋ยวจะ ส่งแชร์ลิงก์คลิปนี้ไปให้ ฟังเองเลยดีกว่า
ได้เลยนะครับแล้วก็จริงๆเดี๋ยวผมจะ ติด LineOA ไว้ข้างล่างด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
อืม
สนใจอยากถาม in detail หรือมีสัญญานะครับก็อยากให้พวกเรารีวิวก็ส่งมาได้ส่งให้คุณสาส่วนตัวก็ได้ส่งให้ปุ้ยส่วนตัวก็ได้หรือถ้าไม่รู้จะติดต่อทางไหนก็เดี๋ยวจะมี LineOA ให้ นะครับก็ เล่าให้ฟังประมาณนี้เพราะว่าผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญตอนแรกก่อนที่เราจะมานั่งคุยกันนี้เราก็นั่งคิดกันอยู่เนาะว่าถ้าเรายกประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นดราม่าไหมแต่ว่าผมว่าสุดท้ายแล้วความจริงก็คือความจริงวันนี้เราไม่พูด ก็มีคนอื่นพูดอยู่ดีนะครับก็ไม่อยากให้มองเป็นเรื่องที่ ดราม่าละกันให้มองเป็นความรู้ในมุมมองของข้อยกเว้นของสัญญาประกันแล้วกันนะครับก็หวังว่าทุกคนของเราจะได้ประโยชน์จาก สิ่งที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจไปช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าผู้อพยพนะฮะก็ ต้องการกำลังใจเป็นอย่างมากเนาะเพราะว่าคนก็ไม่อยากพลัดถิ่นอย่างบ้านผมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องย้ายออกมาเพราะว่าระเบิดก็ลงห่างจากบ้านแค่ประมาณ3กิโลเอง นะครับแล้วก็ลูกเลิกก็ย้ายนะครับตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเอาเข้ามาอยู่ในกรุงเทพก่อน
อืม
นะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็หวังว่าทุกคนนะจะคงคอนเซปต์ของเรานะครับก็คืออยากให้คนไทยคิดรวยนะครับเพราะถ้าคุณไม่คิดจะรวยคุณจะซวยไปตลอดชีวิตนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ